สวัสดีครับนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องไอ้หนุ่มนอนนาพี่น้อง มาดูบรรยากาศนะครับ ยามเช้าบ้านเฮานะครับ ก็ นี่แหละครับ ประมาณนี้อีกคือเขาพี่น้องหน้าแล้งนี่ดูข้าวโพด เพิ่นหว่านถิ่มไว้พี่น้อง ข้าวโพดข้าวโพด แล้วก็ หมักแตงนะครับ นี่ปลูกอย่างนี้ก็ได้กินพี่น้องนี่ บักอือก็มีบักอึบักอือนี่ครับพามาเบิงตะผายคนขยัน ปลูกผักขายริมทาง นะครับ ขายดีครับพี่น้องเนี่ยคนขยัน คุณครับเพิ่นปลูกผักข้าวโพด ไกลๆก็สิมีข้าวโพดพี่น้องนะครับ เมื่อวานผมก็ไปถ่ายคอกหมูแกแล้วนะครับ เมื่อวานเนี่ยเนี่ย อ่า นี่มาเบิงนะครับ มะเขืออ่าปลอดสารพิษ นะครับ อันถุงละจักบาทตะไผนี่ เมื่อมีหามี เอฟ ซี เพิ่นสนใจ
โอ้สิบบาทได้หลายโพด
ถุงละจักบาทก่อนครับ
สิบบาท
ถุงละสิบบาทพุ่นนะอันนี้อ่อนๆเด้นี่ อ่อนๆเหมือนสาวซ้ำหน่อยเลย อ่า ถุงละสิบบาทปลอดสารพิษแล้วก็สิมีบักพริกบักพริกจักบาทก่อน พริกก็สิบบาทด้วยกันนะครับ นี่แหละ
บ่เผ็ดบ่เอาเงิน
ซีมเบิ่งได้เห็นบ่ครับ ซีมเบิ่งได้นี่ครับใต้นี่แหละห่มต้นจานดอกจานเนี่ยดอกทองกวาวเนี่ย
ก็ดอกทองก็เป็นดอกจาน
นี่ดอกจานดิ
ดอกทอง
ดอกทองบ่
เออต้นทองนี่นี่
เอาตีมันคือจังดอกดอกจานเนี่ย
เอา
คล้ายๆกัน
บ่อีหัวหน้า
โอ้ต้นต้นทองดอกทองตี
นี่ดอกทองนี่
อ๋อนี่ก็บ้านดอกจานพี่น้องนี่เข้าใจว่าดอกจานตลอดได้นี่
ดอกจานพูดอยู่ห้องเสียหยาด
เอ
ของฉันดอกทอง
อ
ดอกจานมันสิใหญ่
นี่นี่ต้นดอกทองนะครับโอ้ย นี่แหละครับทางไปอำเภอศรีสมเด็จนี่แหละแวะมาซื้อผักนี่ได้นี่ นี่แหละซื้อผักของตาผายได้ทุกปีมีบักแตงโมแตงโมขายไปแล้ว นะครับเอ้าคลิปนี้ก็จบซ้ำนี้แหล้วพี่น้องนี่จะได้มะเขือก็มาเอานี่นะครับ